ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO Reno สิบสอง F ห้า จี ครับ เป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OPPO นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลย เขาเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นต้นๆนะครับ มาพร้อมกับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะเนาะสำหรับคนที่ไม่ชอบมือถือจอโค้งนะครับ เพราะว่าตัว OPPO Reno สิบสอง ห้า จี สิบสอง Pro ห้า จี เนี่ยเป็นมือถือจอโค้งนะครับ แต่ว่าตัว สิบสอง เอฟ เนี่ยจะเป็นมือถือจอธรรมดาแบบนี้นะครับ บางคนบางท่านก็ไม่ชอบมือถือจอโค้งเนาะโอเค เข้าเกมมาแล้ว ก็ตัวชิปของเขานะครับจะเป็นตัว MediaTek Dimensity หกพันสามร้อย ครับผมมาพร้อมกับ Ram สิบสอง กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับ ตั้งค่ากราฟิกเนี่ยก็ภาพ เอช ดี เปิดสูงมากได้ การแสดงผลดันไปสูงมากยังไม่ได้นะ Particle ปรับสูงมากได้ครับผม ตั้งค่าสนามรบก็แน่นอนครับ เปิดได้ทุกอย่างเลยเนาะ เปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะครับ ก็โอเค พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ มาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง F ห้า จี เครื่องนี้ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับ ขอบเนี่ยจะเป็นขอบเหลี่ยม โมดูลกล้องด้านหลังเนี่ยก็เนี่ยครับทองมาแบบสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีไฟด้วยนะ อืม เป็น Halo Light นะครับผม เป็นไฟแสดงสถานะ ถือว่าดีไซน์ตัวเครื่องเออสวยครับสวย และที่สำคัญตัวเครื่องของเขาเนี่ยโอ้โห มีความแบบ แข็งแรงทนทานมากๆเลยนะ พี่ๆสื่อหลายคนเนี่ยก็เอาไปลอง test ลองแบบให้ดูนะครับผม ก็เอาไปแบบ พาเอาไปทุบแตงโมบ้าง เอาไปทำลงทำหล่นบ้าง เอาไปโน่นนี่นั่นบ้างนะครับ ก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ที่แบบทนเหมือนกับตัว Oppo เอ หกสิบ เลยเนาะ ก็ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับคนที่ชอบมือถือจอแบบทนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ และตัวผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้เอาเขาไปแบบใช้งานเนาะ ก็คือแน่นอนปกติเราเอามือถือดู จี พี เอส เนี่ยเราก็จะแบบกลัวมันจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้ลองเอาเขาแบบเอาใส่ มือถือครับ เอาเป็นแบบนำทางในมอไซค์ครับ ผมขับมอไซค์ไป อีตองมานะครับ ก็ให้เขานำทางไปเวลาเราไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ยังใช้งานได้ดีโฟกัสได้ดีปกตินะครับ ถือว่าเฮ้ยตอนแรกผมก็กังวลนะว่าเขาจะเป็นอะไรไหม เพราะว่าแฮนด์มอไซค์เราอ่ะมันสั่นมากๆเลยนะครับ แต่พอได้มามาลองแบบเออลองถ่ายรูปลอง test ลองนู่นนี่อะไรก็ยังแบบปกติดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลย แต่ผมยังไม่ได้แบบทำหล่นหรือว่าอะไรนะ แต่ว่าในเรื่องการแบบโดนนงโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็โดนมาแล้วเพราะว่าในช่วงที่ผมไปเนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่แข็งแรงทนทานครับ อันนี้ confirm ได้เลยครับ สเปคการใช้งานเป็นยังไงบ้างก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดที่ได้มาเป็น Full เอช ดี Plus ตัวภายในหน้าจอเนี่ยเป็นจอ โอ แอล อี ดี เนาะ Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ครับ ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย nit ชิป Dimensity หกพันสามร้อย ครับ แรม สิบสอง กิกครับผม แล้วก็กล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง เมกะพิกเซลอยู่ตรงนี้นะครับ กล้องหลัง สาม เลนส์ครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ใช้งาน เลนส์หลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลนะครับทุกคน
ศัตรูไปด้วยกัน
ก็ถือว่าในเรื่องตัวเลนส์ให้มาใช้งานครบเนาะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับชาร์จ สี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ได้ลำโพงคู่ด้วย จากที่ได้ลองสัมผัสได้ลองใช้งานมาแล้วก็ถือว่าโอเคครับ จอสวยใสดี ดูซีรีส์ดูคอนเทนต์เล่น TikTok อะไรต่างๆ คือแบบนะดีครับ ลำโพงกระหึ่มจอแสดงผลสวยเนี่ยครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยตัวจอของเขา
จงสังเกตศัตรูให้
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมเป็นราคา Official ราคาเปิดตัวเนาะถ้าเราไปเดินดูตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยก็อาจจะแบบขอส่วนลดเขาได้สักแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าบางคนแบบเออ ซื้อในช่องทางออนไลน์อย่างเงี้ยก็บางช่วงบางจังหวะถ้าเราซื้อตามร้านที่เป็นร้านค้า Official อะครับ อย่างเช่นในแอปที่เป็นแอปช้อปปิ้งเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นใช่ไหมครับเป็น วัน Double Day หรือว่าวันกลางเดือนอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของเขาอ่ะเออเขาก็จะมีโค้ดให้ลดแบบ โอ้ก็เยอะอยู่นะ ก็เราซื้อมือถือแพงๆแบบนี้มันก็จะได้ลดแบบเกือบพันเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าช่วยเราประหยัดไปอีกเนาะ ยังไงใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์มาทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไปแล้วเหรอมาสิมาไปไหนไปไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อยอีกนิดเดียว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 เอามันเอามันเอามันช่วยหน่อยมามามาเรียบร้อย อืมไม่อยากจะเชื่อ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ไปไหนละ อ่าอย่าสิอย่าให้โมโหนะ ก็โอเคนี่คือ feeling ในช่วงที่เราฟาร์มของกันอยู่นะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคแต่ว่า ตัว ในส่วนของตัวไอ้เนี่ยครับ ตัว ping ของเขาเนี่ย มันก็มีเขียวบ้างแดงบ้างนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้เป็นที่ที่ตัวเครื่องเนาะอันนี้ผมกล้า confirm ได้เลยว่าผม test หลายๆรุ่นแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับเครือข่ายที่ผมใช้งานอยู่ผมชอบเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าพักหลังๆมาเออก็ บ่นไปเยอะก็เริ่มดีหน่อยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> frame rate ห้าเก้าหกสิบครับอยู่ประมาณนี้ ก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ฟาร์มของไปอัพเวลก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะตัดกับไม้ทุกคนดูในช่วงชุลมุนอีกทีหนึ่งนะครับไปไหนไปไหนไปไหนเรียบร้อยไปไหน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 เอาเอาเอามันเอามันเรียบร้อยนี่ครับผมนี่ครับสนุกสนุกแบบนี้เลย โอ้โหอย่างโหดอย่างโหด ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ประมาณ หก นาทีเกือบจะ เจ็ด นาทีแล้วนะครับ ความร้อนเป็นยังไงบ้าง ความร้อนอุ่นๆมือครับผม ยังไม่ได้มีความร้อนมานะครับ feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้างก็ frame rate จากที่ผมสังเกตนะก็ ห้าเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด อยู่ประมาณนี้ครับ ช่วงอแบบหนักๆเลยก็มีร่วงลงมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่า feeling ในการเล่นเนี่ยถือว่าแบบ เออไม่ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาเนี่ยครับ อยู่ในช่วงที่แบบชุลมุนหลายๆตัวก็คือ เล่นได้แบบสบายๆเลยเนาะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าในเรื่องการเล่นเกม ROV นะทุกคนคือทำออกมาได้ได้ดีเลยนะครับ ได้ดีเลย
Your team has destroyed a tower.
อ่า นะครับก็คือเล่นได้แบบสนุกมากสนุกมาก
Your team has destroyed
เนี่ยครับ อันนี้คือช่วงอนะ ให้ทุกคนดูช่วงอเนี่ย มีร่วงลงมา ห้าสิบ ปลายๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บกลับไป หกสิบ เหมือนเดิมแล้ว เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย โอ้โห น่าจะจบเกมแล้วมั้งเนี่ย ไป ไปจบเกมดีกว่าเรา อ่าเดี๋ยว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 รอ <laughs> จบเกมครับผม ก็โอเคครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO Reno สิบสอง F ห้า จี ลองเล่นเกม ลอง test เกม ROV นะครับ ก็ถือว่า เล่นได้แบบสบายๆเลยเนาะก็คือในเรื่องการเล่นเกม ROV ทำออกมาได้ดีมากครับ frame rate ห้าเก้า หกสิบ ครับ ประมาณนี้ในช่วงที่แบบอยู่ตัว สอง ตัว ถ้าช่วงอก็มีแบบ ห้าสิบ ต้นๆ มีให้เห็นครับผม พอเรามาอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะ แล้วก็ภาพสวยกราฟิกสวยครับ feeling ในการเล่นดี ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ในเรื่องการเล่นเกม ROV แล้วก็ตรงนี้อย่างที่ผมพูดไปครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว Hyper Boost เนาะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะครับ มีบันทึกหน้าจอมีอะไรอยู่ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็โอเคครับผม คลิปนี้คงตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ